ซินเจียอยู่อีซินนี่ฮวกไช้ซิงถีเกียงคังหะแกเพ่งอังนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะคะมีความสุขร่ำรวยมั่งคั่งยิ่งขึ้นไปตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลยนะคะร่างกายแข็งแรงด้วยสำหรับวันตรุษจีนวันนี้ค่ะ วันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของจีนนะคะแต่ว่าจะพูดถึงคู่อริของจีนอย่างสหรัฐอเมริกานั่นเองเพราะว่าตั้งแต่ที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่แล้วต้องบอกว่า1วันเนี่ยพันเรื่องราวไม่ใช่เรื่องผิดจริงๆนะคะเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยมีการออกคำสั่งฝ่ายบริหารเพิ่มขึ้นมาอีก4คำสั่งด้วยกันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพทั้งนั้นเลยนะคะทรัมป์บอกว่าในเมื่ออิสราเอลเองก็มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มันล้ำสมัยมากๆอย่าง Iron Dome สหรัฐทำไมไม่มีอ่ะ เอางี้ดีไหมมาสร้าง Iron Dome กันเถอะซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยหาเสียงมาโดยตลอดนะคะเขาพูดเรื่องนี้ระหว่างที่หาเสียงมาโดยตลอดว่าจะสั่งให้มีการสร้าง Iron Dome Iron Dome ก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่อิสราเอลมีแล้วก็ใช้ในการป้องกันการยิงจรวดการยิงปืนใหญ่มาจากคู่อริที่รายรอบด้านของอิสราเอลนั่นเองนะคะทรัมป์บอกว่าในเมื่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราเนี่ยไปปกป้องคนอื่นปกป้องมาแล้วหลายประเทศเลยทำไมเราไม่ปกป้องตัวเองอันนี้ก็เลยกลายเป็น1ใน4คำสั่งนะคะที่ทรัมป์เนี่ยพูดถึงเมื่อวานนี้โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเพิ่มอีก4ฉบับนะคะบอกแล้วว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากเลยในการสร้างความมั่นคงทางด้านการทหารให้กับสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะ การก่อสร้างระบบ Iron Dome หรือว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบอิสราเอลที่มีอยู่ โดยเมื่อวันจันทร์ค่ะทรัมป์ได้พูดคุยกับสสฝ่ายริพับลิกันที่รีสอร์ทกอล์ฟในรัฐฟลอริดาประกาศยกระดับทรัพยากรของกองทัพสหรัฐให้มากขึ้นทรัมป์ยกตัวอย่างอิสราเอลนะคะอิสราเอลเนี่ยเห็นไหมเขาสามารถสกัดจรวดได้319ลูกและนั่นคือสิ่งที่สหรัฐเองก็ต้องทำให้ได้เหมือนกันทรัมป์บอกว่าจะต้องเริ่มต้นการสร้างเกราะป้องกันขีปนาวุธไอรอนโดมของตัวเองและนี่ก็จะสามารถปกป้องอเมริกาจากขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่า Hypersonicmissiles ได้ค่ะ คำประกาศและการออกคำสั่งฝ่ายบริหารหรือว่า Executive Order นี้ก็เป็นการเติมเต็มคำมั่นสัญญาของทรัมป์ที่เคยให้ไว้เมื่อสมัยที่เขาเดินหน้าหาเสียงเลือกตั้งก่อน ที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนั่นเองนะคะทรัมป์สั่งให้เริ่มวางแผนการสร้าง Iron Dome เหมือนอย่างที่อิสราเอลใช้ในการสกัดการถูกโจมตีด้วยจรวดจำนวนมากจากเหล่าคู่ขัดแย้งในตะวันออกกลาง แล้วก็เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะคะทรัมป์ยังมีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์ม X ด้วยว่าเขาเนี่ยได้มีการบอกกับมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีข้างกายของเขาว่าเขาวางแผนที่จะสร้าง Iron Dome ที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะคะทีนี้คำถามคือ เอายังไงดีเหล่าผู้เชี่ยวชาญมองเรื่องนี้ว่ายังไงดีมันมีความเป็นไปได้มากหรือว่าน้อยขนาดไหนต้องดูจากภูมิศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไปเทียบกับทางฝั่งของอิสราเอลเขานะคะต้องบอกแบบนี้บอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากความขัดแย้งแบบหลายขุมหลายโยชน์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจรวดยังมาไม่ถึงเลยนะคะจริงอยู่ที่ว่าบางประเทศมีการพัฒนาขีปนาวุธที่แบบข้ามทวีปอย่างเกาหลีเหนือเนี่ยมี ICBM มีแต่โอกาสที่จะยิงมาจนถึงสหรัฐอเมริกา น้อยเหมือนกันค่ะไม่ได้เยอะเลยนะคะเรียกว่าน้อยแบบ 0.0% เลยก็ว่าได้คือสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีศัตรูรายรอบเลยเพราะฉะนั้น นักวิเคราะห์ทางการทหารเขาบอกแบบนี้บอกว่ามันจำเป็นไหมที่คุณจะต้องมาติดตั้ง Iron Dome เพราะว่า Iron Dome มันไม่ใช่แค่ตั้งตัวเดียวนะแล้วมันจะสามารถป้องกันทั้งประเทศได้เพราะถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับอิสราเอลประเทศเขาเล็กนิดเดียวเองค่ะเขาแค่นี้เท่ากับเล็กกว่ารัฐรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกาอีกและอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่อิสราเอลจำเป็นต้องมีเพราะว่าศัตรูรอบด้านเลยค่ะอิหร่านก็อยู่ตรงนี้นะคะเลบานอนก็อยู่ข้างบนกลุ่มฮิสบุลลอฮ์อยู่ตรงนี้กลุ่มฮูตีก็อยู่ที่เยเมนตรงนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มฮามาสก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะอิสราเอลเนี่ยศัตรูรอบด้านเขาจำเป็นต้องมี Iron Dome ในการป้องกันตัวเองแต่สหรัฐถ้าคุณจะมีนี่คุณต้องมีกี่อันน่ะกว่าจะสามารถปกป้องตัวเองทั้งประเทศได้ถ้าเกาหลีเหนือยิงเนี่ยเขามาฝั่งนี้แน่ๆเขาไม่ได้มาฝั่งนี้แน่ๆแล้วถ้ารัสเซียจะยิงมันมาฝั่งนี้แน่ๆเพราะฉะนั้นมันต้องติดตั้งแบบงบประมาณผลาญไปโดยใช้เหตุหรือเปล่าอันนี้ก็เลยเป็นการตั้งคำถามโอกาสที่จะเกิดขึ้นยังไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เร็วๆนี้นะคะอันนี้สิ่งที่นักวิเคราะห์เขามองเอาไว้แล้วก็นอกจากเรื่องคำสั่งในการสร้าง Iron Dome ยังมีคำสั่งอื่นๆด้วยนะคะ อีก3อย่างนั่นก็คือ การแบน Transgender ในกองทัพกลุ่มคนข้ามเพศ เข้ามาในกองทัพไม่ได้นะคะยกเลิกโครงการ DEI หรือว่าเรื่องของโครงการความหลากหลายในกองทัพนะคะรวมไปถึงการยกเลิกการปลดประจำการทหารที่ไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่เคยมีการยกเลิกการประจำการของกลุ่มทหารเหล่านี้ไปเมื่อครั้งที่มีการระบาดของโควิด -19 นั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คืออีก3คำสั่งที่ทรัมป์ลงนามไปเดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดให้ฟังกันนะคะ เรื่องของการแบน Transgender ในกองทัพค่ะเมื่อวันจันทร์เนี่ยทรัมป์ก็บอกว่า ใครที่เป็น Transgender จะไม่เข้ารับราชการทหารในกองทัพสหรัฐซึ่งคำสั่งนี้มีชื่อว่าการกำจัดลัทธิหัวรุนแรงทางเพศในกองทัพที่จะส่งผลให้เกิดความลดทอนความเท่าเทียมและความหลากหลายทางเพศภายในกองทัพสหรัฐทรัมป์ยังบอกด้วยว่าคนที่อัตลักษณ์ทางเพศไม่ตรงกับเพศกำเนิดถือว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานของกองทัพสหรัฐค่ะ ย้อนกลับไปสมัยที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งสมัยแรกเนี่ยเขาก็เคยประกาศห้ามกลุ่ม Transgender เป็นทหารมาแล้วครั้งหนึ่งโดยอ้างว่าทหารที่เป็นคนข้ามเพศมีแนวโน้มทำให้กองทัพเสียงบประมาณค่ารักษาพยาบาลที่มากกว่าทหารเพศหญิงหรือว่าเพศชาย แต่ว่าในขณะนั้นคำสั่งดังกล่าวกลับไม่ได้ถูกนำมาปฏิบัติใช้มากนักนะคะ จนกระทั่งในปี 2021 สมัยของโจไบเดนเขาก็สั่งยกเลิกคำสั่งห้ามดังกล่าว กลุ่มเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมทางเพศออกมาเปิดเผยค่ะว่าในจำนวนทหารอเมริกันทั้งหมด 1.3 ล้านนาย มีทหารที่ระบุว่าตัวเองคือ transgender ไม่ต่ำกว่า 15,000 คน ซึ่งทางการสหรัฐกล่าวว่ามีทหารไม่ถึงพันคนเท่านั้นที่เป็น transgender ค่ะ ส่วนการยกเลิกโครงการ DIE หรือว่าโครงการความหลากหลาย อันนี้ก็เป็นอีกคำสั่งนะคะที่ยกเลิกโครงการเพื่อความหลากหลายเท่าเทียมและการมีส่วนร่วมในสหรัฐ ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในสถานที่ทำงานของผู้คนที่มาจากภูมิหลังที่แตกต่างกัน โดยการดำเนินงานทั้งหมดในโครงการ DEI ของกองทัพจะถูกโอนย้ายไปอยู่ภายใต้การตรวจสอบโดยพีท เฮกเซธนะคะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคนใหม่ของสหรัฐค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคำสั่งก็คือการยกเลิกปลดประจำการทหารที่ไม่ได้รับวัคซีนโควิด -19 ก็คือการที่ก่อนหน้านี้เป็นคำสั่งของประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะที่ลงนามในพระราชบัญญัติการอนุญาตการป้องกันประเทศเมื่อปี 2023 โดยทหารเหล่านี้คาดว่าจะมีประมาณ 8,000 นาย จะได้รับการคืนสถานะคืนตำแหน่งเดิม แล้วก็ได้รับค่าจ้าง รวมไปถึงผลประโยชน์ที่เคยได้รับตอนเป็นทหารอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น 4 ฉบับที่ล้วนเกี่ยวข้องกับกองทัพอเมริกันทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์แล้วก็กดแชร์ทุกๆ ช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามทุกรายการสด แล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ